เสียงลมดังขึ้นในหูของเขา จักรพรรดิทุ่งเพลิงบินไปในสวรรค์สีขาว เขาปิดซ่อนร่องรอยขณะเคลื่อนที่ คนทั่วไปจะเห็นเพียงเงาร่างที่คลุมเครือ สิ่งเดียวที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังคืออุณหภูมิที่สูงกว่าปกติ ในไม่ช้าสายลมก็จะพัดสิ่งผิดปกติเหล่านั้นออกไป จักรพรรดิทุ่งเพลิงเป็นผู้อมตะระดับแปด แต่ในสวรรค์สีขาว เขายังต้องระวังตัว หากเขาเคลื่อนไหวอย่างโจ่งแจ้ง เขาอาจถูกซุ่มโจมตีด้วยฝูงสัตว์อสูร โดยเฉพาะสัตว์อสูรแรกกำเนิดบนเส้นทางแห่งไฟที่สนใจจักรพรรดิทุ่งเพลิงเป็นพิเศษ จักรพรรดิทุ่งเพลิงไม่อ่อนแอ แต่เขาไม่ต้องการเผชิญหน้ากับปัญหาดังกล่าว หากเขาต้องการล่าสัตว์อสูรแรกกำเนิดในสวรรค์สีขาว เขาจะวางแผนและเตรียมการล่วงหน้า จักรพรรดิทุ่งเพลิงรีบกลับไปยังถ้ำสวรรค์ของเขา ขณะเดียวกันเขาก็ประเมินร่างกายของตนเอง โรคระบาดมดในร่างกายของเขาถูกระงับแล้ว ผู้อมตะในถ้ำสวรรค์ทุ่งเพลิงได้รับความเดือดร้อนจากวิธีการที่ชั่วร้ายนี้เช่นกัน เส้นทางแห่งพิษมีลักษณะพิเศษ เช่นการปกปิดและการแพร่กระจาย ดังนั้นกองกำลังพันธมิตรทะเลปราณจึงต้องเชิญผู้อมตะบนเส้นทางแห่งพิษให้เข้าร่วมในการทำวิจัย สถานการณ์เริ่มเกิดเสถียรภาพ แต่ถ้ำสวรรค์ทุ่งเพลิงยังมีปัญหา เราต้องใช้แต้มผลงานจำนวนมากเพื่อกอบกู้มัน จักรพรรดิทุ่งเพลิงกังวล ความสูญเสียของถ้ำสวรรค์ทุ่งเพลิงรุนแรงมาก ทรัพยากรมากมายถูกทำลายล้างและไม่สามารถกอบกู้ กองกำลังพันธมิตรทะเลปราณจ่ายด้วยราคามหาศาลเพื่อทำวิจัย และได้รับผลลัพธ์บางอย่างที่สามารถระงับความรุนแรงของโรคระบาดมด แม้แต่พี่น้องในสายเลือดยังอ่อนไหวกับเรื่องเงิน โดยไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงกองกำลังพันธมิตรทะเลปราณที่ไม่มีความสัมพันธ์อันเหนียวแน่น กองกำลังพันธมิตรของทะเลตะวันออกจ่ายราคามหาศาลเพื่อสิ่งนี้ พวกเขาย่อมไม่ยอมให้ส่วนที่เหลือได้รับประโยชน์โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตามกฎของกองกำลังพันธมิตรทะเลปราณ จักรพรรดิทุ่งเพลิงต้องจ่ายทรัพยากรจำนวนมาก หรือมรดกที่แท้จริงคุณภาพสูง เพื่อแลกแต้มผลงานที่สามารถนำไปฟื้นฟูถ้ำสวรรค์ทุ่งเพลิง แต่เขาจะอดทนต่อเรื่องนี้ได้อีกนานเพียงใด จักรพรรดิทุ่งเพลิงถอนหายใจและรู้สึกกังวลกับอนาคตของตน นี่เป็นเพราะปีศาจฟางหยวน แม้มันจะเป็นเพียงการทดสอบ แต่พวกเรากลับได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก เขาจะโจมตีครั้งที่สองและสามอีกแน่ ฟางหยวนครอบครองมิติช่องว่างจักรพรรดิ เขาสามารถกลืนกินถ้ำสวรรค์ระดับแปด ถ้ำสวรรค์ของเผ่ามนุษย์กลายพันธุ์ถูกกลืนกินไปแล้วหลายแห่ง ถ้ำสวรรค์ทุ่งเพลิงของข้าจะตกเป็นเป้าหมายต่อไปของเขา หรือกล่าวให้ถูกต้องก็คือ ถ้ำสวรรค์ทั้งหมดของสองสวรรค์จะตกเป็นเป้าหมายของเขา ตั้งแต่ฟางหยวนเริ่มกลืนกินถ้ำสวรรค์หมูป่าและถ้ำสวรรค์เวลาที่แตกต่าง เขาก็ไม่เคยหยุดกลืนกินถ้ำสวรรค์อื่นๆ ผู้อมตะเผ่ามนุษย์กลายพันธุ์ทำได้เพียงเฝ้ามองฟางหยวนกลืนกินถ้ำสวรรค์ของพวกเขาเท่านั้น หลายคนโกรธ แต่พวกเขาไม่กล้ากล่าวสิ่งใด ความโกลาหลที่เกิดขึ้นไม่สามารถเก็บซ่อน ดังนั้นจักรพรรดิทุ่งเพลิงและคนอื่นๆจึงได้รับข้อมูลนี้ ศัตรูแข็งแกร่งเกินไป กองกำลังพันธมิตรทะเลปราณเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างชัดเจน หากพวกเขาไม่สามารถแข่งขันในแง่ของพลังการต่อสู้ เราก็ทำได้เพียงพึ่งพาข้อได้เปรียบด้านทรัพยากรเท่านั้น จักรพรรดิทุ่งเพลิงวิเคราะห์ ถ้ำสวรรค์ของสองสวรรค์มีพื้นที่จำกัด หลังจากผ่านการพัฒนามาหลายปี พวกมันก็ถึงจุดที่ไม่สามารถพัฒนาต่อ ในทางตรงข้าม ทะเลตะวันออกกว้างใหญ่และมั่งคั่ง แม้ถ้ำสวรรค์ทั้งหมดจะรวมเข้าด้วยกัน แต่พวกมันก็ยังไม่สามารถเปรียบเทียบกับขนาดและความมั่งคั่งของทะเลตะวันออก ข้อได้เปรียบนี้เป็นที่มาของความมั่นใจของกองกำลังพันธมิตรทะเลปราณ ฟางหยวนรู้ว่าเรามีข้อได้เปรียบนี้เช่นกัน ดังนั้นเขาจึงใช้ท่าไม้ตายผสมเพื่อทำให้เราอ่อนแอลง เขาจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ เมื่อเวลานั้นมาถึง ผู้อมตะของสองสวรรค์จะกลายเป็นเป้าหมายหลักของเขา เฮ้อ เมื่อใดเราจะ หือ ทันใดนั้นฉากเบื้องหน้าจักรพรรดิทุ่งเพลิงก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน บริเวณโดยรอบถูกปกคลุมด้วยหมอกสีฟ้า จักรพรรดิทุ่งเพลิงหยุดเคลื่อนไหวและเร่งใช้วิธีตรวจสอบของเขา วินาทีต่อมา การแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนแปลงไป เขตแดนอมตะ ผู้ใดกล้าซุ่มโจมตีสมาชิกกองกำลังพันธมิตรทะเลปราณ ออกมา อย่าพยายามทำตัวลึกลับ จักรพรรดิทุ่งเพลิงตะโกน แต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงเสียงหัวเราะของเด็กเท่านั้น เสียงหัวเราะดังไปทั่ว ขณะที่จักรพรรดิทุ่งเพลิงไม่สามารถแยกแยะที่มาของเสียง ทันใดนั้น เด็กผู้หนึ่งก็พุ่งเข้าโจมตีจักรพรรดิทุ่งเพลิงโดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า เขาใช้แขนเล็กๆที่อวบอ้วนคว้าแผ่นหลังของจักรพรรดิทุ่งเพลิงอย่างรวดเร็ว แม้ระยะการทำงานของท่าไม้ตายอมตะสายตรวจสอบของจักรพรรดิทุ่งเพลิงจะลดลงเพราะเขตแดนอมตะ แต่เขายังค้นพบการเคลื่อนไหวของเด็กผู้นี้ อย่างไรก็ตามจักรพรรดิทุ่งเพลิงไม่สามารถตอบสนองได้ทันเวลา เด็กลึกลับทำสำเร็จ จักรพรรดิทุ่งเพลิงคร่ำครวญเมื่อถูกโจมตี บึ้ม แต่ในเวลาต่อมาจักรพรรดิทุ่งเพลิงก็ระเบิดเปลวเพลิงออกไป เด็กลึกลับเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุและกลายเป็นหมอกสีฟ้าจางหายไป เด็กที่แปลกประหลาดผู้นี้ถูกสร้างขึ้นจากเขตแดนอมตะ โชคดีที่พลังโจมตีของมันไม่สูงนัก แต่ถึงกระนั้น พลังป้องกันและพลังโจมตีของข้าก็ลดลงครึ่งหนึ่ง จักรพรรดิทุ่งเพลิงเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เขาต้องทำลายเขตแดนอมตะอย่างรวดเร็วที่สุด แม้เขาจะทำไม่ได้ แต่เขาก็ต้องสร้างรูช่องโหว่เพื่อขอกำลังเสริมจากภายนอก จักรพรรดิทุ่งเพลิงเริ่มใช้วิธีการของเขาโจมตีและพยายามทำลายเขตแดนอมตะ แต่มันไร้ประโยชน์ วิธีการของเขาเหมือนสายลมแผ่วเบาที่ไร้พิษสง บางครั้งเด็กลึกลับจะปรากฏตัวขึ้นและโจมตีจักรพรรดิทุ่งเพลิง จักรพรรดิทุ่งเพลิงค้นพบการคงอยู่ของเด็กเหล่านี้ แต่เขาไม่สามารถหลบการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม ดูเหมือนมันจะเป็นเขตแดนอมตะบนเส้นทางแห่งปัญญา มันส่งผลกระทบต่อความคิดของข้า และทำให้การเคลื่อนไหวของข้าช้าลง ข้าไม่สามารถหยุดเด็กประหลาดเหล่านี้ ขณะที่จักรพรรดิทุ่งเพลิงกำลังคิดเรื่องนี้ การแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง เขาตระหนักว่า เขาตระหนักว่าวิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งไฟถูกเด็กประหลาดขโมยออกไปจากมิติช่องว่างของเขาโดยตรง จักรพรรดิทุ่งเพลิงเร่งทำลายเด็กลึกลับ แต่หมอกสีฟ้ายังนำวิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งไฟจากไป จักรพรรดิทุ่งเพลิงไล่ล่า แต่กลับไม่พบสิ่งใด ไม่ นี่คือเขตแดนอมตะบนเส้นทางแห่งการโจรกรรม เด็กลึกลับเหล่านี้สามารถขโมยวิญญาณอมตะของข้าเมื่อพวกมันโจมตี ข้าไม่สามารถอยู่ที่นี่ มันอันตรายเกินไป เดิมทีจักรพรรดิทุ่งเพลิงรู้สึกว่า แม้เขาจะไม่สามารถป้องกันการโจมตีของเด็กลึกลับเหล่านี้ แต่การโจมตีของพวกมันก็ไม่รุนแรงมากนัก เขาสามารถอดทนได้อีกนาน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้จักรพรรดิทุ่งเพลิงตกตะลึงเป็นอย่างมาก ขนทั่วร่างของเขาชูชันขึ้น ใบหน้าของเขากลายเป็นน่าเกลียด เขาคาดเดาบางสิ่ง นี่คือเขตแดนอมตะบนเส้นทางแห่งการโจรกรรม และเส้นทางแห่งปัญญา หรืออย่างน้อยมันต้องประกอบด้วยสองเส้นทางนี้ ข้าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเขตแดนผสมมาก่อน หากนี่เป็นท่าไม้ตายที่ถูกคิดค้นขึ้นมาใหม่ เจ้าของมันควรจะเป็น จักรพรรดิทุ่งเพลิงคิดถึงชื่อหนึ่ง นั่นทำให้เขารู้สึกสะดุ้งอยู่ในใจ เขาต้องการให้การคาดเดาของเขาผิด แต่ในวินาทีต่อมา ร่างของฟางหยวนก็ปรากฏขึ้น ชีวิตมักโหดร้ายเช่นนี้ ฟางหยวน จักรพรรดิทุ่งเพลิงสูดหายใจลึกและจ้องมองฟางหยวนด้วยความมึนงง นี่คือจักรพรรดิปีศาจอันดับหนึ่งของโลก แต่คนผู้นี้กลับปรากฏตัวต่อหน้าเขาและเผยรอยยิ้มให้เขา ฟางหยวน ข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้า ให้ข้า ให้ข้าพิจารณาคำขอของเจ้า จักรพรรดิทุ่งเพลิงกล่าวเสียงสั่น ในเวลาต่อมา เปลวไฟก็ลุกไหม้ขึ้นบนร่างกายของจักรพรรดิทุ่งเพลิง ท่าไม้ตายอมตะเพลิงแค้นในหัวใจ ฟางหยวน ภายในกองไฟ จักรพรรดิทุ่งเพลิงตะโกน อย่าบังคับข้า ด้วยหนึ่งความคิด ข้าสามารถระเบิดทำลายวิญญาณและทรัพยากรทั้งหมดในมิติช่องว่างของข้า ปล่อยข้าไป ให้ข้าออกจากเขตแดนนี้ แล้วข้าจะมอบวิญญาณอมตะของข้าให้เจ้า จักรพรรดิทุ่งเพลิงกล่าวด้วยใบหน้าบิดเบี้ยว เขารู้จักความโหดร้ายของฟางหยวน เขาพยายามใช้สิ่งนี้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่ฟางหยวนกลับกลเสียงเย็น เจ้าคิดว่าข้าสนใจวิญญาณอมตะเพียงสองสามดวง หรือทรัพยากรอมตะในมิติช่องว่างของเจ้างั้นหรือ ฮ่าฮ่า ทำลายพวกมันได้ตามต้องการ ทำลายล้างมิติช่องว่างของเจ้า หากเจ้าทำได้ นั่นจะเป็นการแสดงที่ดี ฟางหยวนไม่ได้ทำสิ่งใด แต่หายตัวไปในหมอกสีฟ้า ต่อมา เด็กลึกลับจำนวนมากก็กระโดดออกมา และโจมตีจักรพรรดิทุ่งเพลิงอย่างต่อเนื่อง จักรพรรดิทุ่งเพลิงโกรธและโศกเศร้ามาก หลังจากอดทนอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง เขาก็คำรามด้วยความโกรธ และเผาตัวเองจนกลายเป็นกองเถ้าถ่าน